เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเค ต่อมาข้อ 41 เขาบอกว่า โอ้ เมื่อหยดเลือดเคลื่อนที่โดยทำมุมฉากไปกระทบกับพื้นผิว เลือดจะกระจายตัวออกไปทุกทิศทางเท่ากัน จะได้รอยเลือดเนี่ยที่มีลักษณะเป็นวงกลม แต่ถ้าหยดเลือดเนี่ยเคลื่อนที่โดยทำมุมเซตาอ่ะ รูปประมาณนี้ รูปประมาณนี้ อ่ะ เคลื่อนที่โดยทำมุมเซตาโอเคเนอะ อ่ะ โดยที่เซตาเนี่ยมีค่ามากกว่า0แต่น้อยกว่า90ไปกระทบกับพื้นผิว เลือดเนี่ยจะกระจายตัวออกและยืดออกไปตามทิศทางการเคลื่อนที่เห็นไหม ถ้ามันมาอย่างนี้มันก็พอแผลแล้วมันก็ฟืบไปนิดนึง แต่ว่าแกนตรงนี้มันก็ไม่ได้ไปไหนเนอะ ทีนี้ เขาบอกว่าจะได้รอยเลือดที่มีลักษณะเป็นรูปวงรี เมื่อกำหนดให้ W แทนความกว้าง L เป็นความยาว จะสามารถหาขนาดของมุมที่เกิดจากเส้นทางการเคลื่อนที่ของหยดเลือด ได้จากสมการ sin เซตาเท่ากับ W ส่วน L อ่ะ ก็ใช่ไง sin เซตาก็ข้ามส่วนฉากก็ W ส่วน L ก็ไม่มีอะไร อ่ะ ทีนี้ โจทย์ข้อแรกเขาให้สถานการณ์มา เขาบอกว่า ชายคนหนึ่งถูกตีที่ศีรษะ ก่อนวิ่งหนีออกจากสถานที่เกิดเหตุพิจารณารอยเลือดเนี่ยเขาบอกว่า มีแกนโทเป็นรูปวงรีเนี่ยยาว5มิล แกนเอกยาว6มิล อ่ะ ก็ไม่มีอะไร ก็วาดก่อน วาดรูปก่อน <coughs> วงรีใช่ไหมก็อ่ะเอาวาดคร่าวๆก็ได้ นี่ไงวงรี อ่ะ แล้วเขาบอกว่าไงนะ แกนเอกยาว 6.5 แกนโท 5 ก็นี่ไงแกนโท 5 มม แกนเอกก็นี่ไง 6.5 มม แค่นี้เลย แล้วก็ sin เซตา เท่ากับ w ส่วน l ก็นี่ไง ใช่ไหม w คืออะไร w คือความกว้าง l คือความยาว w คือความกว้าง l คือความยาว ก็5ส่วน 6.5 ก็แค่นี้เอง จบแล้ว อ่ะก็5คือความกว้าง 6.5 คือความยาว ก็แทนค่าจบ ก็ sin เซตา เท่ากับ1ส่วน 1.3 เท่ากับ10ส่วน13แค่นี้เอง แล้วพี่ก็บอกว่าอ่ะพี่มาเขียนต่อข้างบนแล้วกันนะเซตาก็คือ arc sin ของ10ส่วน13ซึ่งก็มีค่าอยู่ที่ 50.285 องศา แค่นั้นเลย นะคำตอบอยู่นี่ แทนค่าตอบ แต่ว่าก็ต้องกดเครื่องคิดเลขนิดนึง เพราะเราไม่รู้ค่าของไอ้ก้อนนี้นะครับ อ่ะข้อ 2 ก็ให้สถานการณ์มาเช่นเดียวกันเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเนอะ อ่ะ พบรอยเลือดอีกรอยหนึ่งอ่ะเจออีกรอยนะเป็นรูปวงรีเหมือนกันกว้าง 1.4 ยาว 1.8 อ่ะก็ไม่มีอะไรก็แทนค่าเข้าไปไซน์เซตากว้าง 1.4 ยาว 1.8 ก็นี่ไง 1.4 หาร 1.8 เลย ก็เท่าไหร่อ่ะ7ส่วน9เซตาก็คือ อาร์คไซน์ ของ7ส่วน9ก็มีค่าอยู่ที่ 51.0575 องศาเท่านั้นเอง จบแล้วเห็นไหมเรียบร้อย <laughs> ก็แทนค่านะครับก็ไม่มีอะไรแทนค่าไป โอเคก็สำหรับข้อ 41 ก็ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าเขาให้สูตรมาเป๊ะๆอยู่แล้วเนอะก็ไม่ค่อยมีอะไรแทนค่าเข้าไปก็ตอบได้แล้วนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัยไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เข้าใจเพราะเปิดใจเรียนรู้ค่ะ
ประสบการณ์